ออกมาข้างนอกมันก็เหม็น
เออ
พี่เติ้ลอยู่คนเดียวนะ
เราเรานี่ไม่รู้อะไรกันสักเลยเรานี่เออ
ล้างมือทั้งวันเลยอยู่ที่ทำงาน
มาดิ
อ่า
ใครจ้างห้อง
เดี๋ยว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 
งั้นก็จ้างห้องเองได้ปะก็จ้างห้องเอง
มันกลายพันธุ์ใช่ไหม
เดี๋ยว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 
เอาพี่เติ้ล
กระตุกนะรู้สึกกระตุกนะกระตุกอยู่นะ กระตุกอยู่นะ คนเล่นเกมกระตุกอยู่นะ
ตอนนี้เวรก็ดู
โอเคครับผมสวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออกระตุกอยู่นะวันนี้ วันนี้กระตุกมากเลยนะ
ทำไมไม่มีพี่มิ้นอ่ะ
นะเออวันนี้เออกระตุกอ่ะ
ขอตัวนี้ได้ไหม อ้าวไม่ได้
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวนี้ได้ไหม
รอรอรอวันนี้มัน เจอกันดิ
เหลือแต้ใช่ไหม เหลือแต้นะแล้วก็ตัว
กระตุกเออวันนี้เออกระตุกอ่ะดูดิ นี่ขนาดวิ่งอะนะดูดิเออ โอเคผมขอจัดการกับ stream สักครู่หนึ่งนะโอเคใจเย็นๆนะครับท่านผู้ชมใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นใจเย็นยังไงได้ดูแน่นอนครับวันนี้ อี พี การสร้างเรือต่อแน่นอน ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคขอออกจากเซิร์ฟสักครู่หนึ่งนะ แล้วเดี๋ยว สักครู่หนึ่งนะอ่า ขอปิดรหัสในการเข้าสักครู่หนึ่งนะอ่า เออ
ว่าควรจะออกอะไรแน่
เออ เออ
เตรียมตัวแพ้ได้เลยพี่เติ้ล
เออวันนี้กระตุกอ่ะ วันนี้กระตุกอ่ะเออวันนี้กระตุกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแก้ไขสักครู่หนึ่งนะ แก้ไขสักครู่หนึ่งนะเออ หนึ่ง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  หนึ่ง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  หนึ่ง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 
ทิ้งเวรไปเวรไป
ครู่นะสักครู่ขอ